เราอยู่กันในเกม Plants vs Zombies ในภาคแรกนะครับแต่ว่าเป็นเกมที่เป็น mod นะฮะ เป็น mod ภาษาจีนด้วยอ่านไม่ออกแต่ว่าเกมน่าเล่นมากนะครับคือดูจากตัวอย่างเนี่ยเป็น mod ที่เราสามารถรวมพืชได้และพืชจะกลายเป็นพืชที่แปลกๆที่เก่งขึ้นนะครับ อันนี้ไม่เข้าเกม อันนี้หรือเปล่า คือเหมือนมันจะรวมพืชได้อะไรประมาณนั้นน่ะ มีพืชอยู่2ตัว อันนี้ก็ปกติใช่ไหมวางเจ้า Peashooter มันรวมได้ไหม แบบนี้รวมได้ไหม นี่ไงครับผม <laughs> นี่แหละครับ ที่ผมบอก ในเกมมันไม่มีนะแบบนี้สร้างดวงอาทิตย์ได้ยิงได้ นี่คือความอัศจรรย์ของ mod ถ้าเกิดระวังตัวนี้ก่อน แล้วค่อยวางเจ้า Sunflower มันก็กลายเป็นตัวเดิมกลายเป็นตัวสุดน่ารัก เหมือนหูกระต่ายเราก็วางไปฮะมันไม่เปลืองช่องแล้วก็มันได้ความแปลกใหม่นะครับแต่ที่เห็นที่หน้าปกนี่มันมีตัวหนึ่งที่ดูแบบน่าเกรงขามมาก น่าจะเป็นเจ้า Chomper รวมกับอะไรไม่รู้เหมือน frame rate จะดีขึ้นน่ะ น่าจะมีการปรับเรื่อง frame rate ด้วยละมั้ง ถ้าผมวางเพิ่มอีกตัวหนึ่งในตัวเดิมที่มีอยู่แล้ว ไม่ได้ครับได้2ตัว Sunflower กับ Sunflower ล่ะ จะกลายเป็น2หัวไหม จริงด้วย อันนี้เพิ่มอีกตัวหนึ่ง ไม่ได้แล้ว แสดงว่ารวมกันได้แค่ขั้นเดียวแล้วถ้าเกิดตัวนี้กับตัวนี้ล่ะ Peashooter กับ Peashooter Peashooter กับ Peashooter กลายเป็น2อันมีผมเยอะขึ้นอ๋อยิงเป็นอันนี้ รี Peashooter ใช่ไหมยิง double อันนี้ก็ตัวปกตินะ ถ้า3ตัวเอ้ยได้อ้าว บางตัวคือรวมได้มากกว่า1อันนี้กลายเป็น ยิง2ด้านฮะเอ้ยแต่ทำไมมันกลับมาด้านนี้ด้วยอ่ะ ทำ <laughs> ไมมันกลับมาด้านนี้ด้วยกลายเป็นตัวยิง2ด้านถ้ารวมอีก ได้อีกอ๋อเป็นปืนกล Gatling อันนี้มีอยู่ในเกมอยู่แล้วนะ Gatling เนี่ย แล้วก็2ตัวเมื่อกี้ก็มีอยู่ในเกมอยู่แล้วเปลี่ยนอีกได้ไหม ไม่ได้แล้วสูงสุดแล้วฮะนี่คือด่านแรกใช่ไหมมันข้ามได้ไหมเนี่ย เราต้องปลดล็อกพืชไปเรื่อยๆอีกก่อน ซอมบี้มากันเยอะมาก น่ากลัวจังเลย โอ้ยน่ากลัวมากเดินมาเลยเดินมาเลย โอเคครับเรียบร้อย ได้อะไรได้อะไรได้อะไร ปลดล็อกพืชไหม อ๋อมีเชอร์รี่มาครับเชอร์รี่คือเป็น bomb วางแล้วระเบิดเลย แล้วรวมร่างได้ไหมเชอร์รี่ ก่อนอื่นก็ต้อง sunflower ก่อนฮะ โอเค2แถวเรียบร้อย เจ้าเชอร์รี่นะฮะเป็น cherry bomb นะครับถ้าเราวางปุ๊บ เขาก็จะระเบิด9ช่องรอบๆเหมือนดวงอาทิตย์จะเก็บให้เองนะเราไม่ต้องคลิกใช่ เราไม่ต้องกดฮะเก็บให้เองมาเชอร์รี่ลองรวมดู Peashooter กับเชอร์รี่ได้ไหม เฮ้ย รวมได้เอาเป็นหัวใจเหรออ๋อเป็นเชอร์รี่ครับ ยิงว่าเป็นเชอร์รี่แรงขึ้นเฮ้ยไม่เคยเจอมาก่อน แล้วรวมกับอันนี้ได้ไหม sunflower ไม่ได้โอ้เดี๋ยวนะถ้าเกิดรวมกับ Peashooter อีกตัวหนึ่ง ได้อ๋อกลายเป็น double แต่ว่ามีความเป็นเชอร์รี่เข้ามาด้วยฮะแสดงว่ายิงแรงขึ้นหรือเปล่าไม่รู้เอาล่ะเชอร์รี่ตอนนี้ไม่ได้แล้วฮะต้องใช้ในการ วางอันนี้แล้วครับโอเคโอเคแป๊บหนึ่งมาเชอร์รี่ก่อนตรงนี้ Cooldown นานมากถ้ารวมอีกก็กลายเป็น2ด้านแต่เป็นเชอร์รี่ แล้ววางอันนึงก็กลายเป็น Gatling ที่เป็นเชอร์รี่ อู้ ไม่เคยเจอมาก่อน เรียบร้อย ปลดล็อกอะไรมาอีก วอลนัทฮะอ่ะมาพอดีเลยอย่างนั้นตรงนี้แล้วกัน แล้วก็วอลนัทนะฮะเอามารวม <laughs> ยิงเป็นเม็ดถั่วลงมายิงเร็วขึ้น อ่ะถ้ารวมอีกไม่ได้แล้วอ่ะ แต่กลายเป็นกำแพงได้ใช่ไหมเป็นเกราะได้ที่ยิงได้ฮะโอเคถ้ารวมวอลนัทเข้าไปอีกไม่ได้ นี่คือตัวปกตินะฮะปกติคือจะเป็นเกราะอย่างนี้ทำอะไรไม่ได้นะครับรอกินอย่างเดียวแต่ว่าถ้าเกิดใส่ตัวอื่นล่ะเชอรี่ What เป็นเชอรี่ได้ด้วยอ้าวถ้าเกิดผมวางวอลนัทรอบๆก็กลายเป็นเชอรี่หมดเลยใช่ไหม แล้วใส่ตัวยิงเข้าไปอีก ไม่ได้แล้ว ตัวนี้ล่ะไม่ได้แล้วเชอรี่แสดงว่าน่าจะ อาจจะเลือดเยอะขึ้นหรือไม่ก็ระเบิดได้ แล้วถ้าเกิดเป็นวอลนัทที่รวมกับ sunflower <laughs> เป็นถั่วที่มีปีกข้างล่าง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 เริ่มไปไกลแล้วแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรอก่อนรอก่อน นี่ไงนี่ไงระเบิดแน่เลย ระเบิดจริงด้วยครับ ครับผม <laughs> เป็นอะไรที่แปลกมากให้ดวงอาทิตย์นะฮะตัวนี้ รวมกับดวงอาทิตย์ก็ให้ดวงอาทิตย์มา ขอบคุณมากอ่ะเริ่มมากันเยอะแล้ว โอ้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 เดี๋ยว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 เริ่มมากันไกลแล้วเริ่มมากันไกลแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เงินเหลือเยอะแต่ว่าไม่ทันแล้วครับสองแถวฮะหลุดมา มัวแต่รวม <laughs> พืชอ่ะไม่เป็นไรชนะอยู่ โอเค ต่อไปเป็นอะไรเนี่ยถุงมือเหรอ โอ้มีตัวใหม่มาฮะ มีตัวค้ำถ่อมากระโดดข้ามได้ตัวนี้ถุงมือมาเลยดีกว่าถุงมือทำอะไรได้ อ๋อย้ายเหรอ ถุงมือคือย้ายที่ได้อันนี้มา แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอันนี้ตรงนี้แล้วก็อันนี้มา จะได้รวมพอดีฮะกลายเป็นเชอร์รี่ ย้ายพืชได้ <laughs> เครื่องอำนวยความสะดวกเยอะมากใช้ได้ตลอดเลยใช่ไหมเนี่ยอ๋อมี cooldown ต้องรอ cooldown แต่กดได้เรื่อยๆโอ้ตัวกระโดดข้ามมาเพียบเลยต้องกั้นไว้ฮะให้เขากระโดดทิ้งไม้ลง แล้วกระโดดข้ามมา อันนี้รวมหน่อยถ้ารวมแล้วคือเลือดจะกลับมาเหมือนเดิมไหม เพราะว่าบางทีกินไปจะหมดแล้วไง เรากดรวมร่างไปน่าจะกลับมานะฮะคิดว่าน่าจะอย่างนั้น หมดแล้วครับ easy เย่อ่ะต่อไปตัวอะไร ตัวเจ้ากับดักนะฮะปลดล็อกมาทีละตัว มีด่านที่แบบปลดล็อกรวมเลยไหม นี่ตัวนี้เจ้าชอมเปอร์ เนี่ยชอมเปอร์น่าจะรวมกับ อะไรอ่ะ โอ้โหข้างล่างเพียบเลย โอ้เดี๋ยวนะ <laughs> ทางนู้นทำไม อย่างนี้ล่ะ ลองตัวนี้ดูหน่อยฮะ Pea Shooter นะครับกับดักระเบิด รวมโอ้อะไรเนี่ย <laughs> คือตัวอะไร อ๋อ นี่เป็นกับดักระเบิดที่ยิงได้ ถ้าเกิดผสมกับตัวนี้ไม่ได้แล้วผสมกับวอลนัทล่ะ ผสมกับวอลนัท <laughs> วอลนัทกับดักระเบิดโอเคครับ แล้วไหนคือเจ้า Chomper เมื่อกี้ ไม่เห็นมีขึ้นมาเลย ไม่เห็นมีเลยอะ Chomper อ๋อนี่มาแล้วครับตัววอลนัทที่เจอกับวอลนัท แล้วกินวอลนัทอยู่ เดี๋ยวนะ เฮ้ยทำไมพืชผมหาย อ๋อทางนู้นยิงได้ ก็ว่าทำไมพืชหาย ด้านขวา <laughs> เขายิงมาได้กันไว้กันไว้ไม่งั้นโดน <laughs> ต้องมีวอลนัทกั้นไว้ทุกตัวไอ้ทุกแถว มาฮะ ชนะเราจะได้ไหมตัวใหม่ หรือว่ายังไง ตรงกลางตรงนี้เลย ทั้งกลุ่มไปเลยแต่ยังไม่หมดยังมีอีกแน่นอนอันนี้กั้นตรงนี้ไป ข้างล่างครับเหลือแต่ข้างล่างฮะหมดแล้วฮะ ระเบิดซะได้ไหม ได้ไหม Chomper อ้าว อ้าวชนะแล้วไม่ได้เหรอ อ๋อไม่เห็นมีให้เลย แสดงว่าด่านเมื่อกี้คือเป็นด่านพิเศษมั้ง แล้วทำไมต้องมีรูป Chomper อยู่ข้างหน้า น่าจะเป็น Chomper ที่รวมกับวอลนัทนะครับ เลยกลายเป็นแบบนั้น ได้ตัวอะไรมาเพิ่ม Chomper ถึงยัง Chomper มาแล้วเย้ Chomper Chomper <laughs> มาดูสิ Chomper รวมกับวอลนัทใช่ไหมตัวเมื่อกี้ ก็จะเป็น Chomper เป็นวอลนัทที่งับได้นะฮะ วอลนัทต้องวางเรื่อยๆนะเพราะว่า cooldown นาน วางได้ก็รีบวางเลย ไม้ก็เหมือนกันวางไว้ก่อน กว่าจะโตนะฮะ เดี๋ยวให้กินใกล้หมดก่อน ใกล้หมดก่อนอีกนิดนึงอีกนิดนึง Chomper มา โอ้เป็นตัวนี้ก่อนเหรองับได้ครับ เอาแล้วรวมได้อีกไหมมันยังเป็นตัวเล็กอยู่เลยอะแสดงว่าไม่ได้รวมกับอันนี้อันเดียว น่าจะรวมกับอะไรได้อีก Chomper วางตรงนี้ รวมกับตัวนี้ อ๋อคือตัวนี้หรือเปล่า แล้วรวมกับวอลนัทด้วยไม่ได้หรือว่าต้องเป็น Peashooter รวมไปอีกก็ไม่ได้ Chomper ไม่ได้หรือว่าต้องเป็น Chomper กับ Chomper Chomper กับ Chomper ไม่ได้หรอ ไม่ได้แฮะ Gatling การรวมกับ Chomper ได้ไหมไม่ได้แล้ว แต่น่าจะรวมกับไม้ได้ใช่ไหมเนี่ย Chomper ได้โอ้โหกลายเป็นตัวนี้สีทอง <laughs> ถ้ารวมกับตัวอันนี้ดวงอาทิตย์อ๋อกลายเป็นแบบนี้ รวมกับเชอรี่ล่ะ <laughs> Chomper เชอรี่หลากหลายพันเหลือเกินมันรวมกันได้เยอะมากเลยอ่ะ กัดแล้วระเบิดเหรอ What Chomper รวมกับตัวยิงแล้วไม่เห็นยิงเลยหรือว่ายิง เนี่ยกลายเป็นตัวเนี้ย แต่ไม่เห็นยิงเลยฮะ Chomper กับเชอรี่ work จริงๆครับ งับแล้วระเบิดด้วยอ่ะ เรียบร้อยครับประมาณนี้ก่อนมีอีกหลายตัวเลยฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ